น้องอุ๋งอิ๋งฉีกทุกกฎของวงการหมอลำกระจาย ฉีกอะไรบ้างมี 11 ข้อ เดี๋ยววันนี้ลุงจะมาเล่าให้ฟัง 11 ข้อเลยนะฉีกจริง ซึ่งไม่มี นักร้องนำคนใดในวงการหมอลำทำได้แบบน้องอุ๋งอิ๋งมาก่อนเลยนะ ถ้ามีใครก็เม้นมาด้วยนะ มาเม้นมาด้วย ก่อนที่จะไปเรื่องอื่น เอาเรื่องที่ฉีกใกล้ตัวไม่มีใน 11 ข้อนี้เป็นข้อพิเศษเลยคือ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้ช่องลุงจาก 236 คนติดตาม เพิ่มมาเป็น 19,000 คนติดตามภายในเดือนกับ10 วัน เดือนกับ10 วัน ฉีกกระจายจริงๆเลยกับตัวลุงนี่สุดยอด <laughs> แล้วอย่าข้ามโฆษณา เพราะว่า ลุงจะแบ่งรายได้ 5% ให้กับเป็นมาลัยน้องอุ๋งอิ๋ง 5% นะ เป็นมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งอย่าข้ามโฆษณา ฝากไว้ด้วยช่อง บ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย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  <laughs> เอาน้องมาฉีก เรื่องที่หนึ่งก็คือ ฉีกกฎการทำยูทูบเบอร์ก็คือน้องเป็นดาราให้ยูทูบเบอร์ 50-60 ช่องในสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำเป็น ทำคอนเทนต์ พ่อโจก็ยอมเลย น้องอุ๋งอิ๋ง สร้างคอนเทนต์โดยไม่ต้องไปหาเลยมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคอนเทนต์ให้กับวงให้ทุกคนในวงมาถ่าย นี่คือฉีกกระจายเลยกฎการทำ YouTube ของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ต้องไปไหน <laughs> ให้น้องอยู่แค่นั้นแหละถ่ายอะไรในวงเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนดูหมดหลักหมื่นหมด นี่ข้อที่หนึ่งนะยังแรงขนาดนี้ ข้อที่สองคนทำ YouTube ในช่อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ได้ข่าวว่าพ่อนนท์ขึ้นหลักแสนต่อเดือน พ่อกันชัยนี่ก็หลายหมื่น แม่ติ๋มนี่โอ้ยรายได้ ไม่ต้องพูดถึงบอสโจบอสโจนี่เป็น หลายหลายแสนต่อเดือนจากช่อง YouTube นะ พอน้องอิงคอนเทนต์ง่าย เจอน้องอิงสัมภาษณ์อะไรเกี่ยวน้องอุ้ยคนดูหมด <laughs> นี่นะฉีกกดกระจายจริง กระจายกระจายมากฉีกขาดเลย น้องอิงฉีกกระจาย ข้อที่3ก็คือเป็นนักร้องน้องใหม่สามารถชนะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กใน ธีมเรื่องขวัญใจหน้าฮานได้ อายุ 16 ชนะรุ่นพี่ๆหลายเท่าตัว จากการโหวตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ได้อันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลเมื่อ แสดงที่พัทยา เห็นไหมล่ะมันสุดยอด สุดยอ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 ดมาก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  ฉีกไปแล้ว3ข้อ ข้อที่4คือ น้องอายุ 16 อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง 4 เดือน สามารถสร้างบ้านราคาเกือบ 3 ล้านได้ ฉีกไหมล่ะ ยังไม่เคยมีปรากฏในวงการหมอลำที่ไหนมาก่อนแล้วได้ฉีกได้เร็วขนาดนี้ สร้างบ้านได้เร็วขนาดนี้ ไม่ต้องเทียบกับวงอื่นหรอกเอาแค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ยังไม่มีปรากฏเลย ยังไม่มี นะน้องอิงคนเดียวทำได้ ชั่วโมงนี้ ยกให้อีลาเป็นที่หนึ่ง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  <laughs> เอาข้อที่4ฉีกที่ไหนเนาะดูดิอ๋อไทยประกันบางพลี ไทยประกันบางพลี น้องไม่ต้องขึ้นร้องเพลงก็สามารถรับทิปได้ <laughs> มีคนเอาทิปมารอให้ถึง 20,000 บาทโดยไม่ต้องขึ้นร้องเพลงสักแอะเดียวอ่ะ รอ3 ชั่วโมงเพื่อทิปให้น้องสุดยอดจริงๆอ่ะยังไม่เคยเจอเลยลุงอ่ะเกิดมา57 ปีเนี่ย <laughs> ใครเคยเจอเม้นมา <laughs> ฉีกไหมฉีกเนาะต่อไปข้อที่6ก็คือ ฉีกที่หมอชิดอันเนี้ย น้องร้องเพลงช่วง check sound ที่หมอชิดขณะร้องเพลงอยู่ รถทัวร์วิ่งอยู่บนทางด่วน ชะลอชะลอชะลอแล้วก็คนในรถโบกมือให้น้องน้องก็โบกมือกลับไปโอ้ น้องเป็นได้ขนาดนี้แล้วเหรออุ๋งอิ๋งทำให้รถทัวร์ที่วิ่งบนทางด่วนชะลอดูแล้วก็โบกมือให้ขนาดนี้แล้วเหรอลุงคิดว่าน่าจะเป็นเพราะโชเฟอร์เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งหรือไม่ก็รถติด <laughs> แต่ก็ฉีกจริงรถทัวร์ชะลอจริงนะสุดยอดมากสุดยอดอันนี้เป็นยังไม่เคยเจอไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ในวงการหมอลำมาก่อนนะ เอาข้อที่7ที่ฉีก น้องอิงฉีกอีกก็คือเป็นนักร้องนำที่ ลงเวทีช้าสุดปกตินักร้องนำจะลงเวทีเร็วมากจบก็ไม่ขึ้นมาอีกแล้วแต่น้องนี่ขึ้นช่วงเต้ยลาแล้วก็อยู่เป็นคนสุดท้าย ในการพบปะกับแฟนคลับ ในช่วงเต้ยลาทำให้ FC รักมากแล้วก็ช่วงเต้ยลาก็ยังมีทิปมือ ประปราย ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดเป็นอะไรที่ฉีกกฎหรือฉีก ตำรับของวงการหมอรำ มากเลยทีเดียว ข้อที่9ข้อที่8โทษข้อที่8น้อง ทำให้มีช่วงไลฟ์สดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือของคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีการไลฟ์สดอ่ะมีคนเข้ามาดูในช่อง YouTube หรือช่องไลฟ์สดเยอะสุด ไม่มีหมอรำวงใดที่ช่วงไลฟ์สดแล้วมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้มาก่อน นอกจากน้องอุ๋งอิ๋งพ่อยุทธไลฟ์ก็เยอะ พ่อนนท์ไลฟ์ก็เยอะ นะบอสโจไลฟ์ก็คนดูเยอะแม้กระทั่ง เกาะติดสาวน้อยเพชรแพงไลฟ์ช่วงน้อง พักวงแล้วไปกินหมูกระทะก็เยอะ นี่คือยังไม่มีใครทำได้มาก่อนเป็นการฉีกกฎที่แบบ ที่ผ่านมาไม่มีใครทำได้น้องทำได้ก็ฉีกกฎเกณฑ์ที่มีอยู่มาแบบ ฉีกแบบไม่มีชิ้นดีดีกว่า <laughs> ข้อที่ 9 ทำให้คนเข้าดูกลุ่มปิด เยอะสุด เยอะสุดเพราะว่า หลัง ช่วงหลังๆมานี้ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนื่องจากว่าบอสโจเอาแขกรับเชิญมาเพิ่มแล้วก็ทำให้มีธีมอะไรใหม่ๆช่วงก่อนที่น้องอิงจะมาช่วงไลฟ์สดอ่ะคนดูก็จะไม่เยอะเท่านี้แต่น้องอิงมาแล้วนะคนดูช่วงไลฟ์สดกลุ่มปิดต้องบอกไว้ไลฟ์สดกลุ่มปิดคนจะเข้าไปดูเยอะขึ้น น้อยสุดก็หลัก 2,000 มากสุดก็ 6,000 7,000 ไปเลย แล้วบอสโจทำเดือนหนึ่งหลายรอบเห็นไหมรอบหนึ่ง3วันมั่ง6วันมั่ง ไม่เคยมีอ่ะตอนนี้ขายรอบหนึ่ง12วัน700อ่ะ แล้วไม่เคยมีใครขายรอบแบบนี้มาก่อน กล้าพูดได้เลยในวงการหมอลำไม่มีขายแบบนี้มาก่อน เมื่อก่อนขายวันหนึ่ง99 65อะไรแบบเนี้ยมี ขาย2วันมีแล้วขายแพ็ค5วัน10วันไม่มียังไม่มีบอสโจขายแบบนี้ได้เพราะมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือการฉีกกฎ วงการหมอลำในเรื่องการไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วมีคนซื้อเข้ามาดูล่วงหน้าทีนึง10กว่าวันโดยขายสูงสุดแต่700เพิ่งเห็นนี่แหละ700โอ้โห แล้วมีคนเข้ามาดูหลักพันขึ้นไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่ฉีกกฎของวงการหมอลำแบบ ไม่เหลืออะไรอ่ะให้ฉีก <laughs> ฉีกรายวันเลยน้องอุ๋งอิ๋งเรา ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่11น้องสามารถทำให้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการจ้างงานข้ามไปถึงปี69ข้ามกี่ปีอะ66 67 68 69 3ปี4ปีเลยจองล่วงหน้าขนาดนั้น โอ้โหมันฉีกวงการหมอลำกระจายที่ จองไปหลายๆคืนด้วยนะหลายๆวันด้วยนะล่วงหน้าไม่ได้จองวันเดียวเหมือนกับ อย่างอื่นนะ นี่คือปรากฏการณ์หรือการฉีกกฎของวงการหมอลำที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้มาก่อน ต้องยอมรับว่าน้องอุ๋งอิ๋ง มาเพื่อฉีกกฎอันนี้จริงๆฉีกไม่ฉีกดูเอา <laughs> ข้อจริง FC รู้ดีว่ามันฉีกจริงๆนะ ลุงก็โดนฉีกมาแล้วนะอย่างเล่าเมื่อต้นคลิปว่าฉีกจาก คนติดตาม236คนเป็น 19,000 อ่ะ จากไม่เคยคิดจะมีรายได้จาก YouTube ก็มีรายได้จาก YouTube แต่ยังไม่ฉีกอย่างคือ FC ยังไม่ได้มาบ้านทุ่ง <laughs> เดี๋ยวใครมาบ้านทุ่งมาเจอก็จะฉีกกฎอีกว่า FC น้องอิงมาเที่ยวบ้านทุ่งคาเฟ่แล้ว <laughs> โอเคโอเคอยากจะถูกฉีกให้หมดทุกกฎเอ้าคลิปนี้ไว้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>